โอเค
ชุดกันหมด
แต่ของเขาจัดกล่องชุดแปดร้อยเลย โอ้ยจัดกล่องชุดแปดร้อยจะได้อะไรวะ
เดี๋ยวนะ โอ้กูสุ่มได้อันกูสุ่มได้อันเริ่มต้นโอ้
มินอันนี้ของเขามันมาครบเซตปะเนี่ยของแดงทั้งตัวเลย
งั้นเอางั้นกูเอาชุด
เอ้ยของภูมิของภูมิเป็นสีอะไรเป็นสีแดงปะ
สีเทา
ฮะจริงดิ
ขอชุดสวยๆ อื
ทำไมของภูมิมันดูเท่จังวะ
ม ระวังนะมึงเก็บสบู่ดีๆนะมึง ไอ้เหี้ยกูใส่ชุดเริ่มต้นดีไหมเนี่ย หน้ากลางหลังบ้างนะ
เขามินอยู่หน้าภูมิอยู่หลัง
โอเคภูมิ
มินกดปุ่มแดงอะปุ่มแดงข้างหน้า มันคือสคริปต์บทพูด โป่ง
หน้าตาอุบาทมากเลยนะครับ ฉันควรจะหยิบประแจขึ้น นี่มันประแจยังไงวะเนี่ยไปกลับมาได้แล้ว
ขวาภูมิภูมิซ่อมเขา หมุนวาล์วอยู่ โอ้ยเพลงเพลงในเกมมันมันเนาะ
ไม่หัวหัวภูมิมันน่ากลัวอย่างวะ โอ้สี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของส้วมก่อน อันนี้ถ้า ถ้าส้วมมันตันเยอะๆนี่เราจะมันจะเกิดขึ้นนะ
มันจะมีไอ้เหมือนกับมีตัวอะไรก็ไม่ไม่รู้มีหางงอกออกมาแล้วก็ยาวสุดถึงนี่เลยแล้วเราต้องเดินขอบขอบไปแล้วก็จะมีหนามให้ด้วยถ้าเราไปแตะมันเราก็โดนลากเข้ากินแล้วก็ไส้แตกตาย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำไมภูมิเงียบจังอะ
สบายแล้ว
ปกติมันก็ไม่เงียบขนาดนี้นะ
เฮ้ย แตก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  ถ้ากระจกแตกจนน้ำไหลรั่วมาหมดนี่แล้วพวกเราตายหมดแน่นอน ตรงไหนวะ
ดุ้ง
ไหนพวกน่ะ
ขับไล่ปีศาจได้แล้ว ไม่ปีศาจมันโผล่ข้างหน้าบ่อยๆไปอีกหนึ่ง มินช่วยได้มันโผล่ มินสี่รอบเลย
ก็เดี๋ยวกูต้องไปดูเผื่อมันสลับไปตรงกลางอีก ทำไมตอนนี้ฝั่งหลังมันดูชิวจังวะ
ข้างหน้าเดือดร้อนมากเลยเนี่ย
ปกติฝั่งหลังจะเป็นฝั่งที่เดือดมากเลยนะ
ซ่อมกล้องหมุนวาล์วแล้วก็เติมแล้วก็เติมเออน้ำมันปั่นไฟแล้วก็ซ่อมจบเลย
อุ้ยข้างกูข้างกูเหี้ยละ
ทันไหมทันไหม
ไป ไป เฮ้ยอะไรวะรั่วเหรอจากข้างล่างเหรอภูมิ
มาแล้วก็ยาวสุดถึงนี่เลยแล้วเราต้องเลือขอบขอบไป แล้วก็จะมีหนามให้ด้วยถ้าเราไปแตะมันเราก็โดนลากเข้ากินแล้วก็ไส้แตกตาย
อ๋ออ๋อ อุ้ยโอ้โหส้วม ตัดอุ้ย กูโดนกูโดนกูโดนกดส้วมโอ้โหไม่มีตัวอะไรไม่รู้เหมือนที่มึงบอกมาจริงด้วยโฟ
<laughs> หาง หางยาวแล้วก็มีหนามด้วย น่ากลัวมากเลย
โอ้ย
ดิบ มันอยู่ตรงใครภูมิอ่ะ
อยู่ไปดูให้
ไม่
ภูมิแอบอยู่โอ้โหสุดเท่แอบตู้หมดเลย
เฮ้ยมันบอกมันบอกว่าปลอดภัย แล้วก็
น้ำน้ำท่วม นี่ตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ช โอ้เอ้า เอ้าเป็นไร
โดนอะไรอ่ะ
นี่หัวใจวายตายว่ะ หัวใจวายตาย ว่ามึงไปหาหมอบ้างก็ดีนะเนี่ยโอ้โห โรคหัวใจกำเริบนี่อ่ะ กูอยู่ล่างเหมือนเดิมป่ะเดี๋ยวกูอยู่ อยู่กลางเหมือนกับโฟกรอบรอบนี้กูสัญญากูจะ กูจะไม่ลืมดูห้องน้ำ
กลับมาจากต่างโลกละ
แต่โฟกก็ skip เป็น skip ไป รีบฟาร์มเปอร์
อืมห้องช่วง ห้องส้วม ยี่สิบสามยี่สิบสามเปิดละ
หรือก็ช็อต
<laughs> โอ้ยแล้วเมื่อกี้เล่นไปอย่างนานเลยนะ
เออไม่เป็นไรเผื่อเผื่อรอบนี้ชนะแล้วรอบทุกคน
เออจะว่าไปไอ้ตู้ใหญ่อันนั้นมันมีกี่ตู้อ่ะบนเรือ มินลองมินลองเช็คหน่อย
สองตู้
ภูมิบอกว่าสอง
ตู้หนึ่ง
ใช่โอ้ยโอ้ยมาแล้ว <laughs> ลืมลืมดูห้องน้ำลืมดูห้องน้ำโอ้ยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเกือบมีเกือบมีงูอานาคอนดาโผล่ โผล่มารอบสองแล้ว
ถ้าไม้ตายแพ้รับบาป
ภูมิฝั่งภูมิ กระจกแตกปะ
ของมึงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เชี่ยแล้ว
ของใครของใครของใคร
ห้องใคร
ของใคร
ไม่ภูมิภูมิภูมิ
มินมิน มินมินแอบยังมินแอบยัง
กูหลบหลบหลบอยู่ห้องกลางอยู่กลัว ไปปลอดภัยแล้วปลอดภัย
โอ้ยมันหายตรงหน้าเขาพอดีเป๊ะเลย ระบายน้ำก่อน กี่เบ็ดเหรอ ปั๊มเลย เป็นเกมที่เราเล่นแบบเราเงียบมากเลยเออ เนาะ
มันตึงอะ ไม่เหมือนอาซาซีทิปไอ้เหี้ย ทำไมมันพูดมากกันจังวะ
อภัยให้ไม่ได้ อภัยให้ไม่ได้ เหรอ
ไอ้โฟกดูบรรยากาศตรงภูมินี่น่าตื่นเต้นมากเลยนะ
จริงดิ
ไอเทสอะไรวะ
ฝั่งเขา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  สวย
ฮัลโหล
ทำแล้วทำแล้ว
มากูกูกู มาพี่ดำมาด้วย เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
พี่ตามมาพี่ตามมา
เดี๋ยวไปแล้ว
ทำยังไง
ไอ้กูอีกแล้ว
ลุ้นจ้ะ ลุ้นจังวะ
เออพี่ดำมาพี่ดำมา เฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ซ้อมยังซ้อมยัง
ไม่ทันไม่ทัน แอบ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 
ฮะ มา
โอ้ไม่ แม่งเอ้ย
ไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไอ้จังหวะนั้นกูจะไปดูส้วมไอ้เหี้ยแม่งมาพอดีเลยโอ้โห
มินอาดูส้วมค่อยดูอ่าทุกๆสักทุกๆสองร้อยห้าสิบเมตรนะ
เดี๋ยวไป โอเค
นับเมตรเลย
ไปไปไปซ่อมซ่อมกระจกก่อน มาอีกแล้วเหรอวะ พูดเหรอ
ฝั่งภูมิอ่ะ มิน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 เข้าเลยมินมินเข้าเลยมินเข้าเลย
ยังไม่ออกยังไม่ต้องออกไปโอเคดีละไป
มีกดกันมีกดกันเดี๋ยว
เดี๋ยวไปละ ทำไมทำไมไม่ลงไปต่อวะทำไมทำไมเรือดำน้ำไม่ไม่ไปต่อวะ มันหยุดหยุดเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่อะ
น้ำมันหมด น้ำ น้ำมันหมด
โฟกหัวใจวายตายอีกแล้ว
ไม่มีมีข้าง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 
ชี้มาอีกแล้ว หน้าเหรอ
เมื่อกี้มินไม่ได้ซ่อมเหรอ ข้างมินอ่ะ
กูจะ
มันขึ้นเตือนอยู่อ่ะ
กูลืมไปกูจะไปดูกูจะไปดูห้องน้ำก่อน ออกไปกูจะเจอไหมเนี่ย
ห้องห้อง
แย่ละ
<laughs>
ย้ำย้ำ แล้วไอ้หลอดหลอดห้องน้ำยังอยู่กับกูอยู่เลย ใช่ใช่จริงๆแล้วในวันนี้นี่
ก่อนหน้านี้มีคนอัดมัน
ลุยเดี่ยวเก่งมากนะเป็น
ลุยเดียวเก่งดิจำครั้งก่อนไม่ได้อะฮะพอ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 แย่งตู้เพื่อนอะ
อืม อืม ทอกซีแล้ว
เขาคาซีน แล้วจะว่าไปเมื่อกี้น้ำท่วมเรือปะ ภูมิภูมิเมื่อกี้น้ำท่วมเรือปะ ศพมินก็ยังอยู่ในในเออห้องน้ำอยู่
โอ้ยภูมิไม่ตายภูมิไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เกือบหูแตกแล้ว การนอนอยู่ในห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง
เหม็นขี้
ว่าไปภูมิ ภูมิยังมีชีวิตรอดอยู่ดีนะ
ยังอยู่
ได้ปรับเสียงภูมิเพราะเพราะสุดไหม
เอ้าเฮ้ย เอ้ยไอไอภูมิก็เป็นโรคหัวใจเหมือนกันแล้ววะเนี่ย
<laughs> แล้วหัวใจ
แม่งเอ้ยกูเพิ่งรู้โรคหัวใจเป็นโรคติดต่อว่ะ
<laughs>